จ้า รีบมานะจ๊ะพี่เนี่ยอยากกอดจูบลูบไล้ใจจะขาดเลยจ้า นี่ถ้าได้เจอนะพี่จะฟัด แก้มย้อยเลย จ้ะ เดี๋ยว หันหน้ามาดิ เฮ้ยหวานนี่ ถึงขั้นปลอมตัวแอบตามพี่มาเลยเหรอ นี่อย่าบอกนะว่าตามพี่มาเพื่อจะดูหน้าเมียใหม่พี่อ่ะ นี่หวานพี่บอกแล้วไงว่าอย่ามาเสลอ เป็นเมียเก่าก็อยู่ในที่ของเมียเก่าไป ไป กลับบ้านไปเลี้ยงลูกของหวานเถอะ
ลูกของหวานนั่นเหรอ พูดอย่างกับไม่ใช่ลูกของตัวเองเลยเนาะ หนูไอก็เป็นลูกของเราเหมือนกันนะ พี่ไม่คิดจะดูดำดูดีเขาก่อนไปหน่อยหรอคะ
อีนางเด็กคนนั้นอ่ะ มันไม่ใช่ลูกของพี่ หน้าตาไม่เห็นเหมือนกันสักนิด อีกอย่าง พี่จะแน่ใจได้ยังไง ว่าหวานไม่ไปมั่วกับคนอื่นก่อนจะมาคบกับพี่อ่ะ
ไอ้ชั่ว พูดแบบนี้ออกมาได้ไงอะ
กล้าตบเลยเหรอ บ้าดิ
พ่อคะ ให้ออกไปเลยนะคะ
โอ๊ยปล่อย อย่ามาเกาะแก่ดิ นี่ ฟังไว้เลยนะทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละ หล่อ รวย แถมหน้าที่การงานดีขนาดนี้ ฉันไม่เอาพวกแกสองคนมาทำให้ชีวิตฉันตกต่ำหรอกเว้ย
ที่รักคะรอนานไหมคะ
ไม่นานเลยจ้า
แล้วนี่ใครล่ะคะ
คนจรจัด มันขอเศษเงินกินข้าว
นี่จ้าเอาไปกินข้าวกับแม่นะ
โอ้ย ที่รัก ทั้งสวยแถมยังใจดีแบบนี้จะไม่ให้พี่รักให้พี่หลงได้ยังไงล่ะจ๊ะ แดดร้อนเลยไปเรารีบกลับบ้านไปตากแอร์เย็นๆกันดีกว่า
ไปค่ะ
ไอ้ลูก ไม่เป็นไรนะคะ ดีซะอีก ที่หนูไม่ต้องมีพ่อแบบนั้น แม่สัญญานะ ว่าแม่จะดูแลหนูอย่างดี แม่จะเป็นทั้งพ่อ แล้วก็ทั้งแม่ให้กับหนูเองนะ
ค่ะแม่
ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงจังขอหอมหน่อย
เออ ที่รักคะแล้วไหนของขวัญที่บอกว่าจะเซอร์ไพรส์หนูล่ะคะ ลืมหรือเปล่านะ
โถโถโถ ไม่ลืมหรอกจ้า นี่ไง ของรางวัลตอบแทนคนสวยเซ็กซี่แบบน้องจ๋าของพี่เนี่ย จะลืมได้ไงจ๊ะ
งั้นก็เปิดเลยสิคะ
ได้สิจ๊ะ3 2 1สบาย
เออ ปิดทำไมอะคะ หนูยังไม่ทันได้เห็นเลยอะไหน
เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวจ้ะ ไม่ใช่จ้ะคือว่า โหพี่คิดว่า ระดับน้องจ๋าสุดสวยของพี่แล้วเนี่ยของรางวัลแค่เนี่ยมันยังน้อยเกินไป พี่ว่าพี่ต้องไปหาเพิ่มนะเดี๋ยวจ๋ารอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ก็ได้ค่ะ
จ้ะแป๊บหนึ่งนะ
ฮัลโหลค่ะที่รัก เตรียมตัวเป็นเศรษฐีได้เลยนะคะ หลังจากนี้เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเช่าบ้านเพื่อหลอกใครเขาแล้วแหละ
โอ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายชิบหาย นี่แหละ เชี่ยอะไรวะ เฮ้ย เงินหายไปไหนหมดวะ มันเงินเก็บทั้งชีวิตกูเลยนะเว้ย เฮ้ย โอ้ย หวานสลับแน่เลย แน่
โห แม่คะเราเอาเงินพ่อมาเยอะขนาดนี้แล้วแบบนี้พ่อจะอยู่ยังไงล่ะคะ
ไอ้ลูก นี่ไม่ใช่เวลาต้องมาห่วงพ่อนะคะ พ่อเขาไม่เห็นหัวเราสองคน ค่านม ค่าน้ำ ค่าเทอมลูก เขาก็ยังไม่เคยออกเลยสักบาท ถึงเวลาที่เขาต้องชดใช้แล้วนะคะ
หวาน หวาน
พ่อ
อยู่นี่นี่เอง
พี่มิ้ง ไหนพี่บอกว่าเราสองคนทำชีวิตพี่ตกต่ำไงคะแล้วกลับมาอีกทำไมอะ
อย่าลงเลยไม่หน่อยเลยนะ ไม่ติดว่าแขนของพวกแกสำหรับกระเป๋าเงินของฉันแล้วก็ ไม่เสียเวลามาหรอก เงินอยู่ไหน
เงินอะไรอะคะ ฉันไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง ได้ สงสัยต้องโดนหลังแหวนสักทีหนึ่งเพื่อจะรู้เรื่องบ้าง
อย่านะคะอย่า เนี่ยค่ะเงิน
<laughs> ยอดแรกก็จบแล้ว ทำให้เสียเวลาอยู่ได้มานี่ ขอจากสักทีหนึ่งดีไหมนะเฮ้ย
แม่คะไม่เป็นไรนะคะ
ขอลูก
เรากำลังจะรวยกันแล้วนะคะ
ใช่จ้ะที่รัก
ของขวัญเซอร์ไพรส์แบบจัดหนักจัดเต็มมาแล้วจ้า จ๋า มันเป็นใครอ่ะ
มาแล้วเหรอคะพี่มิง นี่ผัวหนูเองค่ะชื่อริว
ผัว ในจ๋าบอกพี่ว่าจ๋าไม่มีผัวไง โอ้ย จ๋าหลอกพี่แบบนี้ทำไมอะฮะ
โอ๊ยฉันเคยมีผัวมาเยอะแยะแล้ว แต่ที่ฉันต้องหลอกแกแบบนี้เนี่ย ก็เพราะว่า หาของขวัญไปฝากคัน
ไอ้ลูกพ่อ
โอ้ยไอ้พวกมิจฉาชีพที่หลอกคนอื่นแล้วยังไม่สำนึกอีกเหรอไอ้ชั่วเอ้ย
แล้วไอ้ผู้ชายที่มันหอบเงินทิ้งลูกทิ้งเมียให้ลำบากเหมือนแกเนี่ย มีสิทธิ์อะไรไปว่าคนอื่นวะฮะ
เน่ แกแค่คิดซะว่าพวกฉันเนี่ย เป็นกรรมที่ตามสนองแกให้เร็วขึ้น ตอนที่แกยังไม่ตายตกนรกไง
ไปกันเถอะจ้ะน้องจ๋า เดี๋ยวเราเนี่ยต้องไปจ่ายค่าเช่าบ้านหลังนี้ ที่เช่ามันหลอกไอ้มิงหน้าโง่ยังไงล่ะจ๊ะ
เดี๋ยว คิดเหรอ ว่าฉันจะยอมปล่อยให้โจรโง่กระจอกกระจอกพวกแกเอาเงินของฉันไปฟรีๆเอาเงินมา
ปล่อยนะ
ปล่อยสิวะ
ไอ้
<laughs>
พี่เนาะ
น้อย นี่แก หลอกพวกฉันอีกทีเหรอวะ
เฮ้ย
เลย
เป็นไปได้ไงวะ เงินหายไปไหน
นี่ เงินล่ะแกเอาเงินฉันไปไหนฮะแกหลอกฉันเสียตัวฟรีเหรอเอาเงินมาเดี๋ยวนี้นะเอาเงินมาเลย
มาเว้ยจับทำไม กูจะพกมาให้หนักทำไมเอาเปล่ากูเดินหาบ่อหินมาเนี่ยนะ
แม่คะหนูมีอะไรจะบอกค่ะ
อะไรเหรอลูก ไอ
เพราะพวกแกวางแผนสอดกระเป๋าเงินไงล่ะ มันก็ไม่เสียเวลาไปหรอกเงินอยู่ไหน
เงินอะไรคะไม่รู้เรื่อง
อ๋อ ไม่รู้เรื่องได้ ถ้างั้นสงสัยต้องโดนหลังแหวนสักทีหนึ่งจะรู้เรื่องบ้าง
อย่านะคะอย่าค่ะ นี่ค่ะพ่อ
ไอ
ยอมแต่แรกก็จบแล้วทำให้เสียเวลาอยู่ได้เอามาเนี่ย สักทีดีไหมนะ
แม่คะ แบบนี้หนูก็ต้องเป็นเด็กไม่ดีแล้วใช่ไหมคะ หนูเป็นขโมยแล้วใช่ไหม
ไม่หรอกลูก อันเนี้ย มันเป็นสิ่งที่เราสองคนควรได้รับจากพ่อนะ แล้วเราสองคนก็จะไม่ทำแบบนี้กับคนอื่นอีก เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
แม่รักลูกนะ
แม่คะ หนูสัญญานะคะ ว่าหนูจะเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน โตขึ้นจะได้มีงานดีๆทำ แล้วหนูจะเอาเงินมาดูแลแม่นะคะ
จ้ะ แม่เอง ก็จะทำหน้าที่ของแม่ จะดูแลหนูให้ดีที่สุดเลยนะ
ค่ะ